Club Friday Show.
ความรักครั้งที่เป้อารักษ์รู้สึกแบบ hurt ที่สุดจริงจังที่สุดแบบหนักหนาที่สุด ครั้งไหนคะ
ก็คงเป็นครั้งที่5 นาทีโทรไปง้อแล้วไม่ทันแล้วล่ะครับ
อืม
ใช่ครับ
จริงๆคือเราพลั้งปากอย่างเงี้ยเหรอเลิกกันก็ได้เลิกกันเถอะอะไรเงี้ย
เราก็เด็กอะเนาะเราก็แบบแบบพลั้งปากด้วยแหละครับแล้วก็
ค่ะ แล้วเป็นยังไงคะฉุกคิดขึ้นมาได้ว่า
เรา จุกคิดขึ้นมาได้ว่าเฮ้ยเรายัง
ไม่ได้อยากเลิกเขานี่หว่า
ไม่ได้อยากเลิกนะแค่เรียกร้องความสนใจ
ค่ะ
แต่มันไม่ทันแล้ว ทางนั้นเขาคงคิดว่าเบื่อไอ้นี่ละแบบมันเกินไปละ ก็เลยแยกย้าย
อืม ค่ะ
เสียใจขนาดไหน
ก็ตอนนั้นจำได้ว่าเสียใจมากนะครับ แต่ว่า แปลก ไม่มีเพลง
ทุกทีเวลาอกหักมันต้องออกมาเป็นเพลงนะ
ใช่ครับแต่คนนี้ไม่มีเพลงครับคงเป็นเพราะเสียใจเกินจนแต่งเพลงไม่ได้
แต่งเพลงไม่ได้เออ
ใช่ครับเพราะปกติผมจะแก้ด้วยการแต่งเพลงแล้วมันจะรอดตลอดเนี่ย
ค่ะ
แต่ว่าคราวนี้แต่งเพลงไม่ได้ก็เลยจมดิ่งแล้วก็ จำได้เลยว่า เราไม่ค่อยเที่ยวกลางคืนอ่ะแต่วันนั้นคือเราไปเที่ยวกลางคืน แล้วคือขอเบอร์ผู้หญิงรัวๆปกติกินเหล้าไม่เป็นด้วยผมแพ้เหล้าก็ไปกินเหล้า
อืม ค่ะ
แล้วก็เมาแล้วไปขอเบอร์ผู้หญิงจำได้เลยว่าขอ4 คน
ตอนนั้นคือรู้สึกว่าตัวเองเป๋มาก
เป๋ครับรู้สึกอยากมีอะไรยึดเหนี่ยวอยากมีค่า รู้สึกว่าตัวเองไร้ค่ารู้สึกว่าตัวเองกระจอกก็เลยลองจีบผู้หญิงในผับดู
ค่ะ
จำไม่ได้แล้วว่าได้เบอร์หรือว่าได้อะไรมาแต่ว่าไม่ได้โทรเลย
เพราะว่าเมาเป๋ไป
อืม
เพราะว่าเป็นแค่การพิสูจน์แล้วหลังจากนั้นก็ประมาณ2 อาทิตย์เราก็เริ่มกลับมาปกติครับ
อืม
อืมแปลว่า hurt หนักๆเลยคือ2 อาทิตย์ก็สามารถจะแบบพยุงตัวเองได้แล้ว
ผมรู้สึกว่าการนอนต่อวันนะนอนแล้วตื่นขึ้นมาอะไรๆมันก็ดีขึ้นแล้วนะ
อืม
อาจจะเป็น
อืม
คือถ้าเรื่องราวมันยังสามารถแก้ไขได้มันยังสามารถ ดำเนินชีวิตต่อไปได้ผมคิดว่าการหลับแล้วตื่นขึ้นมามันก็ช่วยผมแล้ว
แต่ในตอนนั้นเราก็ง้อตามง้อต่อตะบี้ตะบันมา
ไม่ครับเราขี้เก๊กครับ
จริงเหรอ
ใช่ครับเราจะขี้เก๊กเราจะแบบ แต่ในใจคือแบบโอ้จำได้ว่า ยังมีไปเจอกันอีก
อืม
แล้วเขาพูดประโยคหนึ่งอ๋อนี่ก็มีได้อีกเพลงหนึ่ง เขาเรียกชื่อเราด้วยชื่อที่เคยเรียกกันสมัยก่อน
ค่ะ
ทั้งที่ผมจะตอบได้ผมตอบอะไรไม่ได้แต่ผมยืนอย่างเงี้ย เขาคงนึกว่าผมแบบเกลียดเขาหรืออะไรเปล่า
คือเวลาที่เราเป็นแฟนกับใครมันจะมีชื่อกุ๊กกิ๊กกุ๊กกูอะไรก็ว่าไปอย่างเงี้ยเหรอ
ใช่ครับ เพลงนั้นชื่อว่าชื่อเก่านะครับผม
อ
ชื่อืเก่าอยู่ในอัลบั้มล่าสุดอัลบั้ม
ม
Big ครับ Big ที่แปลว่าใหญ่ครับ
ค่ะ ค่ะ
แล้วทำไมตอนนั้นเขาเรียกเราด้วยชื่อเก่าเราถึงอึ้งไปเพราะมันมีเขาคนเดียวเท่านั้นที่เรียกเราชื่อนี้
ใช่ครับ
แล้วมันเหมือนกับทุกอย่างมันเด้งกลับมาหมดเนี่ยหรอ
เหมือนในหนังครับที่แบบมันเป็น flashback ครับ
Flashback
พุ่งเข้ามาแล้วรู้ตัวอีกทีคือเขาเดินไปแล้ว เรียกไม่ได้คุยอะไรเลยแต่แบบนั่นแหละครับเขาทำให้เรารีมายถึงความทรงจำช่วงเวลาที่ผ่านมา
ค่ะในความรักแต่ละครั้งแสดงว่าเป็นผู้ชายคนหนึ่งที่คือเราไม่ได้คบใครสั้นๆแต่คบในระยะที่ค่อนข้างยาวป่ะคะ
ก็ส่วนใหญ่ก็นานนะครับจะบอกสื่อหรือไม่บอกสื่อแต่ส่วนใหญ่จะนานครับ
อืมค่ะถ้าคบกับเป้เป้เป็นคนขี้หึงไหมคะ
ตอนเด็กๆขี้หึงครับตอนโตไม่ค่อยหึงแล้วครับ
อืม
แต่ก็ ขี้หึงเหมือนกันฮะ
อันนี้คุยกับตัวเองอยู่
คุยกับตัวเองให้เสร็จก่อนด้วย
เป้คุยกับตัวเองอยู่
และ ในขณะที่คุยกับตัวเองคิดอยู่ด้วยว่ามีเพลงไหม
ไม่คิดมันมีเหตุการณ์บางเหตุการณ์ซึ่งผมเคยบุกไปหาคนที่แบบแฟนผมตอนนั้นมาบอกว่าแบบทำงานแล้วโดนลวนลาม
<laughs> ทุกอย่างต้องมีเพลงหมด
อืม
ผมก็แบบบอกเอ้ยวันนี้ทำงานที่ไหนเหรออะไรเงี้ย โทรไปหาเลยไปคุยกับคนนั้นเลยเฮ้ยพี่แต่อ่างแฟนผมบอก ขี้หึงเบอร์นั้นนะครับ
อืม
อืม
ค่ะ
หลังจากนั้นเขาก็ห้ามผมมาที่ทำงานเขาอีกเลย คือไปถึงผมถ้าเขากวนผมก็ซัดเลยนะในใจผมตอนนั้นหลังจากที่ไม่เคยต่อยใครมาตั้งแต่ม.ปลายอ่ะ
ค่ะ
ซึ่งตอนนั้นเราเป็นพระเอกแล้วนะมีหน้าทุกสี่แยกแล้วนะ
ใช่ครับ
ถ้าต่อยไปนี่ก็งามหน้าเลยนะ
อืม
ก็งามหน้าครับเขาไม่เอาครับ เขาไม่เอาเขาขอโทษ
แต่นอกเหนือจากนั้นจริงๆแล้วที่บอกเป็นคนขี้เก๊กเป็นคนสารพัดอย่างที่บอกด้วยเนี่ยนะ แต่ก็เคยยอมปล่อยให้ตัวเองตกอยู่ในสถานการณ์ที่รู้ทั้งรู้ว่าคบซ้อนแต่ก็จะยอม
เรื่องนี้เคยเล่าใน Club Friday ครับ
นั่นน่ะสิ
อืม
ยังแปลกใจจนถึงเดี๋ยวนี้เลยว่าทำไมถึงยอมแล้วมันเกิดขึ้นได้ไงเหมือนจริงๆมันก็มีความคล้ายแนวไพรไหมพี่
อีก ใช่ ค่ะ
เป็นแนวไฟ
ใช่ครับผมมีความเป็นแนวไผ่เหมือนกันนะถ้าพูดถึงมุมที่แบบว่าขี้หึงแล้วไปหาเรื่องคนอะไรเงี้ย
ค่ะ
มีเหมือนกันนะแล้วก็ไอสถานการณ์โดนคบซ้อนเนี่ยก็เหมือนกับว่าเราชอบเขามากๆอ่ะ จำได้เลยว่าเคยคิดจะพาไปหาพ่อแม่ด้วยตั้งแต่เดือนแรกที่คบกัน
เดือนแรกเลยค่ะ
ครับการพาไปหาพ่อแม่นี่เป็นเรื่องใหญ่มากสำหรับผมนะเราก็ไม่รู้ว่าเขาคบซ้อนอยู่ เราไม่ได้ตกลงกันเราก็ถามเขามีแฟนเปล่าเขาบอกเขาไม่ได้คุยมา1 เดือนแล้วเราก็โอ๊ยเลิกแล้วแหละชัวร์เปล่า
อืม ก็คือไม่ได้คุยมา1 เดือนแล้ว
ไม่ได้คุยไป 1 เดือนเฉยๆไม่รู้จริงหรือเปล่า
ค่ะ ค่ะอะไรทำให้รู้สึกว่าการใช้เวลาสั้นๆตรงนั้นแล้วรู้สึกเขาใช่ขนาดที่จะพาไปหาพ่อแม่เลยอะค่ะ
ก็ชอบมากครับหลงมาก
เขาเป็นแฟนเราแล้วเราเป็นแฟนเขาไหม
ตอนนั้นคิดว่าใช่นะครับแต่ว่าพอไปเจอจริงๆแล้วเขามีช่วงจังหวะที่เขาหายจำได้ว่าเขาหายไป5 วันเราก็ยังไม่สงสัย แล้วมีช่วงจังหวะที่เขาหายหาไม่เจอแล้วเราไปโผล่ที่เราตามไปที่คอนโดเขา
อืม
ก็คือเราจะไปญี่ปุ่นวันนั้นเราจะบอกลากันเฉยๆอะไรเงี้ยเราจะไปญี่ปุ่นคืนนั้น
ค่ะ
ก็ไปถึงปรากฏว่าเราก็รออยู่หน้าลิฟต์เพราะว่าโทรไปได้ยินเสียงโทรศัพท์เด้งออกมานะแต่เขาไม่รับเราก็คงทำอะไรอยู่มั้งปรากฏว่าลิฟต์เปิดออกมาเป็นผู้ชายเดินออกมาตัวใหญ่
อืม
ผู้ชายก็ถามว่ามาหาคนนี้หรือเปล่าครับผมบอก แล้วผู้ชายก็กดรหัสห้องเดินเข้าไปเลยแล้วก็ชวนเราเข้าไปเราก็ไม่เข้า ก็ลงลิฟต์ออกมา เราก็เลยรู้ว่าหลังจากนั้นเนี่ยเขามีสุภาพบุรุษอยู่แล้ว
และผู้ชายคนนั้นก็ต้องรู้ด้วยว่า ผู้หญิงของเขาคุยกับเรา
ใช่ครับใช่ครับ
พอเขาเจอหน้าเราแล้วเขาพูดเลย
ใช่ครับ แปลกมากครับจนปัจจุบันนี้ผมก็ยังไม่สามารถแก้ไขจิ๊กซอว์พัซเซิลอันนี้ได้ว่ามันเกิดอะไรขึ้นกันแน่
อ่ะเราไม่คุยกับเขาเหรอเราไม่ได้ถามตรงๆเหรอ
ก็คุยครับ
แล้วเขา
ผมก็ไม่รู้ว่าเขาบอกอะไรจริงบ้างไม่จริงบ้างไงแล้วจากนั้นผมก็กลับไปง้อ
ก็ยังกลับไปง้อ
ยังง้ออีกเหรอ
ผมกลับไปง้อกลับไปง้อกลับไปจีบต่ออีกรอบหนึ่งแล้วก็กลับมาคุยกันอีกช่วงหนึ่งแล้วก็มีช่วงหนึ่งที่เขา
ค่ะ
ก็ขอเราเป็นแฟนเราก็บอกเฮ้ยเป็นไม่ได้ว่ะเพราะว่าเราไม่รู้เลยว่าอะไรจริงไม่จริงที่เกิดขึ้นในความสัมพันธ์เนี้ย
ค่ะ
แต่มันก็โอเคนะอยู่ด้วยกันมันก็โอเคนะอะไรอย่างเงี้ย
อู้แต่คำนี้มันก็ซับซ้อนหนักเข้าไปอีกนะคือ
เหมือน Club Friday ครับ
ใช่ครับ Club Friday มากเลยอ่ะ
รักซับซ้อน
<laughs> คือแน่นอนเราชอบคนคนนี้มากๆแต่เรารู้แล้วว่าเฮ้ยเขามีคนของเขาอยู่แล้ว
ใช่ครับ
แต่เราก็ยังกลับมาคุยกัน
ใช่ครับก็ยอมเป็นกิ๊ก
แต่พอคุยกันเสร็จปั๊บเขาบอกเอ้ยเป็นแฟนกัน
ไม่ได้
เห็นไหมล่ะซับซ้อนไหมล่ะ
ซับซ้อนที่สุดในโลกเลยครับยิ่งพูดยิ่งซับซ้อนครับ
แล้วตอนที่เขาขอเป็นแฟนเราไม่ได้รู้สึกดีใจด้วยเหรอว่าเฮ้ยในที่สุด มันจบแล้วเราจะเป็น
เรารู้สึกว่าเราเชื่อเขาไม่ได้แล้วครับแต่เรายังชอบเขาในแบบที่เขาเป็น กายหยาบของเขาอยู่
ถ้ามีผู้ชายคนนึงบอกว่าจะชอบในกายหยาบของเธอ
คงโดนตกไปแล้วอ่ะเห็นรอยข่วนไหมโดนข่วนไปหลายคน
ซึ่งก็แปลว่าณวันนั้นเราแค่อยู่เพื่อยื้อเวลา
ใช่ครับ
ให้เราพร้อมที่จะเลิกกับเขาเท่านั้นเองแต่ณตอนนั้นมันยังไปไม่ได้
ผมพี่อ่านพูดอย่างนี้จะถูกครับ เพราะว่ามันคือ การโดนบอกเลิกกับการบอกเลิกเองมันเจ็บต่างกัน ผมก็เลยคิดว่าในใจลึกๆแล้วผมนี่น่าจะคิดว่าตัวเองเนี่ยแหละเป็นคนที่จะ อยากบอกเลิกมากกว่า
ค่ะตอนนั้นไม่มีวินาทีไหนที่คิดหรอคะว่าเฮ้ยเป็นแฟนกันก็ได้นะแต่เธอต้องเลิกกับคนของเธอก่อน
ไม่ครับคิดว่ายังไงเขาก็ทำแบบนี้อยู่ดี
ค่ะ
ก็เลยไม่ดีกว่า
แล้วทนค่ะ
แล้วหลุดออกมาได้ยังไง
มันมีเหตุการณ์หนึ่งครับที่แบบ เขาก็ให้เราขับรถไปรับไปส่งอะไรอย่างเงี้ยเราก็ไปส่งแล้วเขาก็บอกว่าเดี๋ยวขึ้นไปแป๊บเดียวนะ เราก็โทรไปแล้วแบบเฮ้ยไม่รับเลยว่ะรออยู่2 ชั่วโมงเขาบอกรออยู่2ชั่วโมงอ่ะ
เขาก็คือลงจากรถเราไปแล้วแล้วเราจอดรถรออยู่
เราก็เลยแบบ ไปทำอะไรวะทำไมไม่รับโทรศัพท์ไม่ว่าจะทำอะไรคุณก็สามารถรับโทรศัพท์คนที่คุณบอกให้เขารอได้แต่ว่าอันนี้คือแบบ
หายไปเลย
หายไปเลย เราก็เลยขับออกมาเลย แล้วตอนเย็นน่ะเขาถึงโทรมาว่าทำไมถึงไม่รอบอกอ้าวจะบ้าเหรอ <laughs> รอนานขนาดนี้โดยที่ไม่รู้เลยว่าเกิดอะไรขึ้นเราก็ค่อนข้างแน่ใจว่าเขามีคนอื่นอยู่ด้วยอะไรเงี้ย
ค่ะซึ่งกว่าที่จะหลุดวินาทีนั้นได้อะเราต้องบอกตัวเองขนาดไหนบ้างคะเพราะว่าในที่สุดแล้วการที่ยอมแม้กระทั่งเป็นกิ๊กได้เนี่ยต้องรักมากแหละ
ครับ
ค่ะทำไมตรงนั้นมันถึงกลายเป็นฟางเส้นสุดท้ายได้ที่ทำให้หลุดออกจากตรงนั้นจริงๆค่ะ
ผมจำไม่ได้ครับพี่อ้อย จำไม่ได้จริงๆว่ามันเกิดอะไรขึ้น ขอโทษด้วย
อยู่ๆวันหนึ่งอยู่ๆวันหนึ่งก็หลุดออกมา
ได้เลยค่ะไม่เป็นไรค่ะ อยู่ๆวันนึงก็หลุดออกมา
อยู่ๆวันนึงก็หลุดออกมาครับ
ค่ะ
มันมีหลักการหนึ่งครับ
ค่ะ
เป็นหลักการการแพ้ชนะครับมนุษย์เนี่ย มันมีแพ้มีชนะใช่ไหมแต่ว่ามันไม่อยากแพ้ไม่มีใครอยากแพ้
ค่ะ อืม
มันอยากจะชนะ
ค่ะ
เพราะฉะนั้นถ้าเราแพ้เนี่ยเราจะรู้สึกว่า เราห่วยมากเราไร้ค่ามากแต่ว่า กลไกปกป้องตัวเองของเรามันคืออยากจะชนะ
อืม
เพราะฉะนั้นก็คืออยากจะกลับเข้าไปให้ได้เพราะเราโดนทำร้ายมาก่อนพอกลับเข้าไปได้แล้วเราอยากทำให้เขาแพ้
ค่ะ
ผมคิดว่ามันเป็นอย่างนั้นแล้วพอเราทำได้แล้วก็โอเคฉันชนะแล้วฉันจบ
ครั้งนี้ออกมาอย่างผู้ชนะ
เอาไปอย่างผู้ชนะ
ซึ่งจริงๆก็หลอกตัวเองนิดๆนะ
ค่ะ
เราอาจจะแพ้มันตลอดก็ได้เรื่องการบอกเลิกกันมันคือแพ้ชนะในความคิดของผมนะ
เขียนไว้เพลงไหม
เคยเขียนครับแต่ไม่ได้ใช้ครับ ชื่อเพลงว่ารักก่อนแพ้ครับ
โอ
โอ้
้
เขาเป็นคนที่ถ่ายทอดหลักนี้ได้เก่งมากเลยเนาะ
เฮ้ย
แต่ไม่ได้ใช้ครับไม่ได้ใช้มันไม่เพราะพอ
จริงๆน่าสนใจเนาะชื่อเพลงก็ดีด้วยนะ
ใช่ใช่ ค่ะ
ครับ
และในที่สุดเวลาที่ความรักมันจบไปแต่ละครั้งเนี่ยมันนานไหมคะกว่าที่เราจะมีความรักครั้งใหม่
ส่วนใหญ่จะนานครับส่วนใหญ่จะ พอเวลาที่เรามีแฟนหรือเรามีความรักเนี่ยมันจะมีอะไรเข้ามาเต็มไปหมดเลย แต่เราไปไม่ได้เพราะเรามีแฟนแล้วแต่ว่าพอเราไม่มีแฟนเนี่ยมันจะไม่มีอะไรเข้ามาเลย
ค่ะ
<laughs> เป็นเรื่องธรรมดาของชีวิตนะทุกคนคงเป็นเหมือนกันนะ
เอาจริงเหรอ
ไม่มีแฟนจะแบบชอบใครคุยไปก็เขาก็มีแฟนแล้วอะไรเงี้ยถ้าทำอะไรไม่ได้
ค่ะ
เป้คิดจะแต่งงานบ้างไหมคะ
ผมดันไปอ่านหนังสือครับ ว่าการแต่งงานมันเกิดขึ้นเพราะว่าตระกูลใหญ่สองตระกูลไม่อยากตีกันแล้วก็เลยเอาลูกมาดองกัน นี่คือที่มาของการแต่งงาน
เหรอ
ซึ่งมันคือหลักการของไม่ใช่ความรักนะ
ค่ะ
มันคือหลักการของการ
ค่ะ
อยู่ร่วมกันแบบสงบสุขเพราะฉะนั้นถามว่าการแต่งงานสำหรับผมเนี่ย สำคัญไหม ไม่ได้บอกว่าผมจะไม่แต่งนะแต่ผมว่ามันไม่ค่อยสำคัญ
ถ้าไม่นับการแต่งงานเป็นพิธีกรรมแต่หมายถึงการแต่งงานคือการใช้ชีวิตคู่กับคนที่เรารักมากๆมากๆคือภาพเป้เคยมองภาพตัวเองว่าต้องเป็นภาพของผู้ชายคนหนึ่งที่มีครอบครัว มีลูก มองไปถึงขั้นนั้นไหมคะ
แบบมองเห็นตัวเองเป็นสามีภรรยาเป็นพ่อเป็นแม่เป็นลูกเป็นแบบนี้ไหม
อืม
คือผมไม่แน่ใจครับ ตอนนี้ก็ไม่กล้าบอกไปว่า เราต้องการแบบนั้นหรือเปล่า คือผมว่าผมมีครอบครัวที่ผม เป็นครอบครัวอยู่แล้วอ่ะผมมีพ่อแม่ที่รักกันมาตั้งแต่ไหนแต่ไหนแล้วเขาก็อยู่ด้วยกันผมมีน้องสาวมีอา
อืม
มีอะไรอย่างเงี้ยครับมันเหมือนกับว่านี่แหละคือครอบครัวเล็กๆของผมซึ่งผมรู้สึกว่านี่คือครอบครัวผมแล้ว แล้วถามว่าเมื่อไหร่จะมีครอบครัวให้กูมีแล้ว
ไม่ใช่สิ <laughs> หมายถึงครอบครัวที่เราสร้างอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
คือ ใช่ใช่ใช่นี่ไงก็เลยกลายเป็นบั๊กตัวใหญ่ว่าที่สำหรับผมว่าฉันจะต้องการครอบครัวอีกเหรอ และอีกอย่างนึงคือลูกเนี่ย
อืม
โหโตมาในสมัยนี้ มีลูกนี่โอ้โห คิดไม่ออกเลยอะอย่างแรกเลยเรื่องเงิน จากที่เราสบายๆใช้ชีวิตสบายๆไม่ต้องดิ้นรนมากไม่ต้องไปขออะไรใครอะไรเงี้ย ถ้ามีลูกนี่เราจะต้องหาเท่าไหร่ก็ไม่พอแล้วนะ นี่คืออย่างแรกอย่างที่สองก็คือ แล้วลูกจะโตมาแบบไหน จะต้องเรียนโรงเรียนค่าเทอมปีละล้านหรือเปล่า หรือว่า เรียนโรงเรียน
สิ่งที่พูดอยู่อะมองขวาเลยจ้ะ
แบบ
<laughs> กำลังโดนอยู่ทั้งสิ้นเลยจ้ะ
แต่พี่ผมประทับใจตอนที่พี่อัดแบบแต่งงานลูกมากเลยนะมันแบบมันก็คือแบบฉันวันหนึ่งฉันไม่ต้องบอกใครอะฉันจะมีฉันก็มี ตื้มขึ้นมาก็มันดีอะ คือผมก็อาจจะเป็นแบบนั้นก็ได้พี่ผมก็จะเป็นแบบนั้นแบบพี่ก็ได้แต่ในความคิดผมถ้าผมคิดในแบบ logic ปกติอะ มันยากสำหรับผมคนที่เห็นแก่ตัวแล้วก็คนที่แบบรักตัวเองทำอะไรตามใจอย่างที่บอกว่าฉันจะไม่ยอมเปลี่ยนเพื่อใครอย่างเงี้ยแต่ถ้ามีลูกขึ้นมาฉันต้องเปลี่ยนทุกอย่างเพื่อ คนคนนี้ซึ่งไม่รู้เราพร้อมหรือเปล่าเรายังอยากซ่ายังอยากไปเที่ยวยังอยากทำเพลงยังอยาก เล่นละคร
ถ้าอย่างนั้นสรุปว่าไม่รู้แต่ก็ไม่ได้ถึงขนาดปักธงว่าจะไม่
ครับไม่รู้ครับแต่ถ้ามีเอาจริงถ้ามีตอนนี้ก็คงมีได้แหละครับแต่ไม่รู้ว่าจะโตมาแบบไหน คงต้องให้เมียเลี้ยง ตัวเองก็ยังอยากไปเล่นละคร
เอ้า
7 โมงเช้าถึง 4 ทุ่มอยู่เหมือนเดิม
ค่ะแต่พี่ก็เห็นหลายคนนะคะที่ตอนแรกคิดอย่างเงี้ยโอ้ยไม่หรอกโอ้ยไม่อยากเปลี่ยนเพราะใครแต่พอถึงวันหนึ่งเจอคนบางคน
ถึงเวลาเจอคนที่ใช่ปุ๊บ
ใช่
ไปอย่างไวเลยแหละ
อย่าว่าแต่ทำอาหารเลย ต่อไปอาจจะเห็นเป้อารักษ์ทำทุกสิ่งทุกอย่างที่แบบเป้จำตอนที่มาออกรายการได้ไหม
เดี๋ยวมา replay เทปให้ดูคงตลกดีนะ ผมอยากให้พ่อแม่ผมได้อุ้มหลานเหมือนกันนี่คือปัญหาของผมอย่างหนึ่งเพราะว่าเขาชอบเด็กมากป้าผมนี่หน้าโหดๆเลยนะชอบเล่นกับเด็กมากผมอยากให้เขาได้อุ้มหลานแต่ก็ไม่อยากมีลูก
ยากจริง แต่เป้ใช่ไหม
เติมคำว่ายังอะไรกันยังไม่อยากมีมันจะได้เหลือพื้นที่ไว้ว่าถ้าวันหนึ่งอยาก
ยัง ใช่ ใช
มีจะ
่
มี
ได้ไม่ต้องกลืนน้ำลายเอือกดังนัก
เอือกแต่จริงๆพี่เชื่อหลายคนเป็นแบบนี้จริงบางคนมีลูกเพราะว่ารู้สึกว่าที่บ้านเราดูมีความสุขจังเลย
กลืนแค่จิบจิบ
แต่พี่ว่าเขาจะอ่านว่าเขาจะต้องเป็นพ่อที่น่ารักด้วยนะ
เวลาที่แบบมีลูกๆใช่ใช่ค่ะ เล่นกีตาร์ให้ลูกฟังแต่งเพลงไปอีก50กว่าเพลง โดยมีลูกเป็นตัวเอกมันต้องมีแน่ๆพี่อ้อยว่าเพียงแต่วันนี้เราอาจจะยังไม่ได้ไปแตะเส้นนั้นแล้วก็มีความสุขกับสิ่งที่มันเป็นเป้อารักษ์ในวันนี้ก่อน
คิดว่าอย่างนั้นครับ
ก็จริงๆก็ไม่ต้องรีบมันยังมีเวลานะฮะก็เดินหน้ากันต่อไป
ค่ะ ใช่ ค่ะ
พร้อมกับความรักปัจจุบันนี้
ครับผม
ที่พูดได้ว่า โลกเป็นสีชมพูอยู่ไหม
แล้วโลกเป็นสีฟ้าบางวันก็เทาเหมือนเดิมครับปกติครับ
นี่
<laughs> แม
แต่ตาเป็นประกาย่นะคะ ยังไงคะเล่าสิ
อ่ะ กับ
ก่อนหน้าที่ จะเปิดตัวหรือมาบอกคนอื่นเนี่ยผมก็เลือกที่จะบอกว่าเฮ้ยฉันจะไม่บอกใครนะ
ค่ะ
เป็นการตกลงกันป่ะของมี
เป็นการตกลงกัน
การคุยกัน
ใช่ครับ
ไอเดียเขาหรือไอเดียเราจริง
ไอเดียผมครับแล้วเขาก็ไม่ได้ต้องการมากด้วยเขาก็เฉยๆแต่เราไม่เคยหลบซ่อนนะเราไปไหนมาไหนเราไปปกติเลย
อืม
เที่ยวไปทำอะไรคือไปด้วยกันปกติแค่คนเขาไม่รู้เอง
ค่ะ
ซึ่งผมก็ไม่เคยหลบซ่อนมาตลอดผมแค่ไม่บอกก็มีโกหกบ้างตอนนักข่าวถาม ต้องยอมรับว่าโกหก แล้วก็แต่ว่าตอนนี้พอมันบอกออกมาแล้วก็ happy ดีครับ
ค่ะ
แล้วตอนที่มันบอกออกมาแล้วเพราะว่ามันเกิดอะไรขึ้นถึงตัดสินใจว่าอ้าวบอกก็บอก
ในความรักครั้งนี้ โหก็นะแฟนนางงามแฟนนางแบบ คราวนี้ความหึงมีไหมคะ
โทรไปหาผู้ชายที่มาจีบครับ
มีคนมาจีบซ้อนเหรอ
ใช่ครับบอกเฮ้ยอย่างนี้ไม่ถูกนะเว้ยกูอ่านมาเสร็จมึงแล้วมันไม่ถูกมันไม่ใช่
เห็นมุมที่สวยงาม เพราะรักก็คือรัก